ติดตั้งขวดรองรับเสมหะเข้ากับตัวเครื่อง โดยหันด้านที่มีตัวเลขออกมาด้านนอก ต่อสายตัวกรองให้ด้านที่มีสัญลักษณ์จุดสีน้ำเงินอยู่ด้านบน ปลายด้านหนึ่งเสียบเข้าบนตัวเครื่อง อีกด้านเสียบเข้ากับฝาบนขวดรองรับ หรือฝั่งที่มีสัญลักษณ์เขียนว่า out และเสียบสายยางเข้ากับขวดรองรับ หรือฝั่งที่มีสัญลักษณ์เขียนว่า in เสียบปลั๊ก กดปุ่มสวิตช์เปิดเครื่อง แล้วทำการทดสอบแรงดันก่อนนำไปใช้ โดยเอานิ้วมือปิดปลายสายยาง แล้วหมุนปุ่มปรับค่าแรงดันให้ได้ค่าตามที่แพทย์กำหนด โดยระหว่างปรับค่าให้สังเกตค่าแรงดันจากหน้าจอแสดงค่า เสร็จแล้วทำการปิดสวิตช์เพื่อจำค่าแรงดันไว้ใช้ในครั้งต่อไป จัดท่าให้ผู้ป่วยนอนหงาย ใช้หมอนหนุนรองใต้ไหล่ แล้วนำหมอนรองใต้ศีรษะเพื่อยกศีรษะของผู้ป่วยให้สูงขึ้น ล้างมือให้สะอาด จากนั้นสวมถุงมือสะอาดในข้างที่ถนัด แล้วเปิดซองใส่สายดูดเสมหะเพียงครึ่งหนึ่ง ใช้มือข้างที่ใส่ถุงมือหยิบสายออกมาต่อเข้ากับสายยาง เปิดสวิตช์เครื่อง แล้วพับสายยางไว้ เพื่อป้องกันการดูดอากาศออกจากปอด จากนั้นสอดสายดูดเสมหะเข้าทางปากผู้ป่วยให้ลึกถึงคอหอย เมื่อผู้ป่วยไอจึงปล่อยสายยางที่พับไว้ เป็นการเริ่มดูดเสมหะ โดยระหว่างดูดจะค่อยๆดึงและหมุนสายขึ้นมา
วางมือข้างขวาบริเวณอกส่วนบน และมือซ้ายวางบริเวณใต้ลิ้นปี่หรือหน้าท้องส่วนบนของผู้ป่วยค่ะ แล้วออกคำสั่งให้ผู้ป่วยหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ จนท้องป่องดันมือซ้ายขึ้น โดยบอกผู้ป่วยพยายามควบคุมให้ทรวงอกอยู่นิ่งให้มากที่สุด เพื่อลดการใช้กล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงส่วนบน แล้วหายใจออกสบายๆ จนท้องแฟบแบบผ่อนคลายค่ะ หลังจากนั้นให้ผู้ป่วยหายใจด้วยจังหวะการหายใจปกติของตัวเอง
หลังใช้งานเครื่องดูดเสมหะเสร็จแล้ว ให้ปิดเครื่อง ถอดปลั๊ก แล้วทำการไล่น้ำและเสมหะที่ค้างอยู่ในสายออก จากนั้นทำความสะอาดสาย เก็บอุปกรณ์ และเทเสมหะในขวดรองรับเสมหะทุกครั้ง วิธีใส่อุปกรณ์ช่วยเปิดทางเดินหายใจหรือ mouth gag เริ่มจากหงายอุปกรณ์เปิดทางเดินหายใจขึ้น แล้วกดลิ้นลง เพื่อเปิดบริเวณช่องว่างในปากให้เพิ่มขึ้น หลังจากนั้นหมุนคว่ำอุปกรณ์เปิดทางเดินหายใจลง แล้วดันเข้าไปในช่องปากให้สุด เมื่อใส่ mouth gag เสร็จแล้ว จึงใส่สายดูดเสมหะเข้าคอผู้ป่วยได้